บริการสาวๆเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่า ให้ปีใหม่เสร็จแล้วตอนนี้ได้ของตัวเองก็ ขอความเมตตาจากพี่ๆนะคะ อยากจะได้ ดินลูกรังนะคะ มาถมที่ตรงนี้นะคะ คือเละมากนะคะ ประมาณเจ็ดรถได้เจ็ดคันรถได้นะพ่อควานเนาะ นะคะ เจ็ดแปดคันรถได้นะคะ คันรถละหนึ่งพันนะคะ ก็ถือว่า เละด้วยคำนวณไม่ถูกนะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็คือเละมาก เดินกันไม่ได้เลยนะคะ ช้างอยู่ไม่ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่พี่แดนยืนกลางวันนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ดูคุณยายสิ แล้วก็จะเอาดินไปถมให้กับคุณยายด้วยนะคะ ดูคุณยายดอกแก้วนะ ไปดูคุณยายดอกแก้วกันนะคะ เละเทะเดินไม่ได้เลย เพราะเมื่อคืนฝนตกสาดเยอะมาก ดูคุณยายดิ ฮะ คุณยายเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ เป็นโกกิเลยเนาะ ดูคุณยายนะ ไปไม่ได้นะคะ เละ นะเนี่ย ก็ต้นสับปะรดก็ยังเหลืออยู่สองวันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่า พี่ๆสมทบมาห้าร้อยเดี๋ยวแม่ควานเอาไว้ คุณแม่ตุ๊กนะคะ สมทบมาห้าร้อยแม่ควานก็ เอาไว้เติมน้ำมันรถปิกอัพนะคะ แล้วก็เอาไว้เติมน้ำมัน อ่า เครื่องตัดหญ้า นะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนแม่ๆด้วย อาศัยตัดหญ้าเอาเนาะ ตอนนี้หญ้ายังมีเยอะอยู่เนาะ ช่วงหน้าฝน
หญ้ามีเป็นเลอะครับ
นะคะ โน่นเละเลยที่ที่นอนคุณยาย ก็อยากจะถม ถมที่นะคะ ตรงคุณยายสูงขึ้นไปอีกนิดนึง
เก็บโคตรยากอะ
นะคะดูดินดูดินสองสองคันรถนางเล่นจนหมดแล้ว เพื่อจะถมให้สูงกว่านี้อีกนิดนึง เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันไหลเข้ามานะคะ
อ๋อจริงมันออกสับปะรดไปพูดปั๊บพอฝนตกปุ๊บเนาะ
ดูเสียงคุณยายดูเสียงพี่แดนตด
ไปหูมันน้ำ
ตรงนี้เละ เละหมดเลย
สับปะรดโอ้เก็บโคตรยากอะมันเศร้าอะ
นะคะ เละ เละไปหมดเลยนะคะนี่ เละมาก เดินไม่ได้เลย เพราะมันเป็นดินเหนียวนะคะ ดูเกิดพ่อควานนี่เละเลยนะ
โอ้เสียดายเกือบแล้วสกอร์พุ่นน่ะ
คะ สกอร์บ้าบออะไร รองเท้าธรรมดาเนี่ยแล้วร้อยกว่าบาท เนี่ยนะ เละ เละไปหมด
เห็นบ่กินเงี้ยวมันน่ะ มันสาบมันมันแบบมันมันสาบ
เละเลยนะ เละเลยนะคะอ่า
ปกติอันเงี้ยวสาบมันสาบแบบ
คุณยาย คุณยายเละเทะเลยคุณยาย ดูดิ ก็โรงนอนคุณยายเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณแม่แม่พี่ๆนะคะ เมื่อคืนนี้ลมแรงก็ให้ อ่า เจมมาดูว่าเป็นยังไงหลังคามีโยกไหมไม่มีนะคะ แน่นตึ๊บนะคะ เมื่อคืนนี้ ก็ฝากพี่ๆแม่ๆนะคะ สนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับดินนะคะ ถมดินให้กับเด็กๆหน่อยนะคะ ก็ โอ้ น่าจะประมาณสิบคันรถได้นะคะ แล้วก็ของคุณยายอีกนะคะ น่าจะไม่เกิน เกือบสองหมื่นหรือเปล่านะคะ ก็ท่านี้ก็จะจบแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ทำโรงนอนเสร็จแล้วท่านี้เหลือแต่ดินแหละ เละนะคะ คือดินตรงนี้ก็คือ เอ่อ ขอสมทบไปตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีใครสมทบเข้ามานะคะนี่ โรงนอนคุณยายก็หมดไปประมาณหกหมื่นกว่าบาทนะคะ แม่ควานก็จ่ายค่าแรงน้องๆไปประมาณหมื่นกว่าเหมือนกันนะคะ ฝากเมตตาคุณยายด้วยนะคะ ฝากเมตตาครอบครัวตัวกลมด้วยนะคะ แดนกินแซบเลยลูกเนาะ กินแซบเลย แดนนะคะ ยืนกินกันใหญ่เลย ได้หญ้ามา เป็นหญ้าขนนะคะ <coughs> เช้ามามีความสุขค่ะ บรรยากาศดี ฝนมามืดแล้วนะคะ ก็ยืนทานหญ้ากันแบบอร่อยอร่อยเลย คนละกอง คนละกองเลยเนาะ คนละกอง คนละกองเลย พี่แดงก็ห่อไปให้ คุณยายละหนึ่งกอง ของตัวเองหนึ่งกอง แล้วก็ของปีใหม่ กินแซ่บ ฝากเมตตาเด็กๆด้วยนะคะ เรื่องค่าถมดินนะคะ แม่ๆ ถ้าปล่อยไว้นานนี่เดี๋ยว เท้าช้างจะเปื่อยนะคะ เละเทะเดินไม่ได้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ